ม็อบทะลุฟ้ายื่นร้อง UN รัฐบาลคุกคามสิทธิเสรีภาพผู้ชุมนุม ย้ำ เจ็ด ปีบริหารล้มเหลว ที่สำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ กลุ่มทะลุฟ้านัดรวมตัวกันชุมนุมในเวลา สิบสี่ นาฬิกา เพื่อยื่นหนังสือขอร้องตรวจสอบ และคัดค้านการจับกุมอย่างไม่ชอบธรรม โดยใช้กิจกรรมว่า ยื่นหนังสือทะลุโลก เปิดโปงทรราชให้ต่างชาติได้รับรู้ โดยกลุ่มผู้ชุมนุมได้จัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ ชื่อกิจกรรมหยุดยั้ง ยืนหยุดขัง โดยการยืนนิ่งเป็นระยะเวลา สอง นาที รวมถึงการขึ้นป้ายผ้าข้อความลักษณะเป็นภาษาอังกฤษขนาดใหญ่ ไว้บริเวณหน้าตึก UN โดยมีข้อความเรียกร้องให้นานาชาติ ให้เข้าใจว่า แกนนำเป็นนักสู้ไม่ใช่นักโทษ โดยมีข้อความเนื้อหาเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย และข้อความเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออก นายทรงพลสิทธิรักษ์ หรือยาใจ โฆษกกลุ่มทะลุฟ้า ระบุว่าได้ยื่นหนังสือไปในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา โดยวันนี้ได้จัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ เพื่อให้นานาชาติได้รับรู้ รวมถึงการให้ รวมถึงการใช้อำนาจโดยมิชอบของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี โดยเฉพาะการจับกุมการจับขังแกนนำ และผู้ร่วมการชุมนุมในการเมืองที่ผ่านมา จึงขอเรียกร้องให้มีการตรวจสอบและขอให้ปล่อยผู้ต้องขัง เนื่องจากว่าเป็นการปิดกั้นสิทธิและเสรีภาพในการแสดงการชุมนุม นอกจากนี้การชุมนุมยังประกอบด้วย นายพริกชีวรักษ์หรือแพนกวิน นายพรหมสอนวีระธรรมจารีหรือฟ้า และนายศิริชัยนาถึงหรือนิว ถูกจับคุมขังและติดเชื้อโควิดในเรือนจำ เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความเลวร้ายในการบริหารจัดการโควิดของรัฐบาล ที่ไม่สามารถจัดการแก้ไขปัญหาได้ รวมถึงกรณีมีคนเจ็บป่วยล้มตายเป็นจำนวนมาก จากสถานการณ์โควิดในประเทศไทย ส่วนกรณีการชุมนุมของกลุ่มมวลชนอิสระบริเวณแยกดินแดง นายทรงพลระบุว่าทางกลุ่มทะลุฟ้ายังยืนยันจุดเดิม คือการชุมนุมอย่างสงบและสันติ แต่ถ้ามวลชนบางส่วนที่อยู่บริเวณดินแดงเกินเกิดปะทะกับทางเจ้าหน้าที่ที่ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ใช้ความรุนแรงและแก๊สน้ำตา ความรุนแรงจะไม่เกิดขึ้น เพราะเป็นสิทธิเสรีภาพที่ออกมาชุมนุมของพลเมือง ทำตามสิทธิขั้นพื้นฐาน โฆษกกลุ่มทะลุฟ้ายังระบุว่าทางกลุ่มทะลุฟ้ามีแนวทางจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องทั้งวันพรุ่งนี้ ส่วนนับจากนี้ส่วนรูปแบบ ที่เป็นประเด็นความเคลื่อนไหว จะปรับเปลี่ยนไปตามกลยุทธ์การชุมนุม
สิทธิและเสรีภาพของเพื่อนเรานะครับ พาเพื่อนเรานะครับ ไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงติดโควิดอยู่ในเรือนจำนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ในเรือนจำนะครับ การที่มีคลัสเตอร์นะครับ ก็ออกเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า นะครับ การติดโควิดในเรือนจำมันก็มีปัญหามาตั้งแต่ สามร้อย กว่าคนนะครับ และในวันนี้นะครับ ผู้ที่ติดเชื้อโควิดอยู่ในเรือนจำนะครับ ก็มีจำนวนที่ สองร้อยสามสิบห้า คนนะครับ และทำไมนะครับทำไมคนที่ใช้กฎหมายนะครับ ยังนะครับ ยังเอาเพื่อนเราไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับ และวันนี้นะครับ วันนี้เราเลยต้องมายื่นหนังสือนะครับว่าการที่รัฐการที่ใช้กฎหมายในการกดขี่เพื่อนเราเนี่ย แล้วก็การที่ทำให้เพื่อนเราเนี่ยไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงติดโควิด แล้วเพื่อนเราเนี่ยเป็นเป็นคนบริสุทธิ์อยู่แล้ว ตามมาตรา ยี่สิบเก้า วรรคสองในในอาญาเขาก็วางหลักไว้ว่าเพื่อนของเราเนี่ยถ้าศาลเนี่ยยังไม่ตัดสินเนี่ยถ้าศาลยังไม่พิพากษาเนี่ยให้สันนิษฐานว่าเป็นคนบริสุทธิ์ แต่ทำไมหัวหน้าหัวหน้าของศาลเนี่ยยังใช้กฎหมายในการกดขี่เพื่อนเราแล้วพาเพื่อนเราไปสุ่มอยู่ในกลุ่มเสี่ยงโควิด วันนี้เราต้องทำให้โลกได้รู้ว่าการใช้กฎหมายของรัฐไทยเนี่ยว่ามันห่วยแตกว่ามันรุนแรงขนาดไหน มันรุนแรงจนทำให้เพื่อนเราเนี่ยติดโควิดไปแล้วสองคน และตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าการที่เพื่อนเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยมันจะมีการที่จะทำให้เพื่อนเราติดเชื้อโควิดได้อีกไหม และถ้าการที่รัฐยังใช้กฎหมายเป็น